การดับทุกข์มีได้ด้วยการคบสัปปบุรุษ มาคันธิยะปริพาชกได้กราบทูลว่า ข้าพเจ้าเลื่อมใสต่อท่านพระโคดมอย่างนี้แล้ว ท่านพระโคดมจะสามารถเพื่อแสดงธรรมแก่ข้าพเจ้าโดยประการที่ข้าพเจ้าจะลุกขึ้นจากอาสนะนี้ในลักษณะแห่งผู้หายตาบอดได้ไหมพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสว่า ดูก่อนมาคันธิยะ ถ้าอย่างนั้นท่านควรคบสัปปบุรุษ ดูก่อนมาคันธิยะ เมื่อใดท่านคบสัปปบุรุษ เมื่อนั้นท่านจักได้ฟังธรรมของสัปปบุรุษ ดูก่อนมาคันธิยะ เมื่อใดท่านได้ฟังธรรมของสัปปบุรุษ เมื่อนั้นท่านจักปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ดูก่อนมาคันธิยะ เมื่อใดท่านปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมแล้ว เมื่อนั้นท่านจักรู้เองเห็นเองโดยแท้ว่านี้คือโรคนี้คือหัวฝีนี้คือลูกศร โรคหัวฝีลูกศรทั้งหลายในกรณีนี้ย่อมดับไปโดยไม่มีส่วนเหลือ เพราะความดับแห่งอุปาทานของเรานั้นจึงมีความดับแห่งภพ เพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติ เพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแลชรามรณะโสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้น ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้